อยากให้มิวพูดถึง ลิปสติกที่เราตั้งชื่อหน่อยว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงและสีมันพิเศษยังไงบ้างอ่ะมองกลางลูก
ต้องยังไงครับ
อ่ะมองข้างบนลูก
ใช่มองตรงกลางมอง
โอเคครับ
เงยหน้า
มองเป็นยังไงบ้างกับลิปสติก
ครับผม ก็ ลิปสติกนะครับ Shinee Candy Lip Tint มิวก็จะมี favorite ของมิวหนึ่งสีก็คือจะเป็นสี Sweet Valentine นะครับ สำหรับมิวรู้สึกว่า Sweet Valentine เนี่ยสามารถ ทาได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องแบบอาจจะต้องไม่ต้องมี makeup ก็ได้อะไรครับเป็น everyday look ครับผม
จริงๆความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงตั้งชื่อมันว่าวาเลนไทน์
อืม รู้สึกว่าคำว่าวาเลนไทน์มันดูเข้าถึงง่ายอะครับเหมือนแบบว่า มีทุกปีวันที่14กุมภาถ้าสมมติว่าใครกำลังหาของขวัญวาเลนไทน์อยู่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่ง choice ที่ดีนะครับ
สำหรับลิปกับผู้ชาย
ใช่ครับ
มันใช้ได้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราแล้ว
อ๋อถ้าสำหรับตัวมิ้วเลยอ่ะอย่างแบบเราก็มีแบบไปนู่นไปนี่ออกกล้องบ้างใช่ไหมครับรู้สึกว่าลิปอะมันสำคัญ ใช่ครับเหมือนทำให้แบบหน้าดูมีมิติขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้มิ้วมั่นใจขึ้นด้วยครับ
มีวิธีการเลือกใช้เหมาะกับริมฝีปากเราไหม
อืมถ้าจริงๆอ่ะมิวไม่ได้มีความรู้ในการทาอะไรมากแต่มิวแค่รู้สึกว่าแค่ทาเนี่ยมิวก็รู้สึกว่ามิวก็มั่นใจมากขึ้นแล้วครับ
ให้มิวฝากว่าถ้าคนสนใจ
ครับ
ทั้ง7สีต้องไปติดตามได้ที่ไหนเป็นยังไงบ้าง6สี
ครับผม ก็ทั้ง6สีนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee นะครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างไปแฟนมีตมาหลายประเทศแล้วกับพี่เบฟ
อ่าครับผม
พี่แกเป็นไงบ้างได้ไปกับแก๊งพี่ๆเพื่อน
ครับ แฟนมีสนุกมากครับก็ได้ไปแต่ละที่คือมัน feeling คนละแบบกันเลยครับเหมือนแบบแต่ละที่มันก็จะมีความสนุกต่างกันนะครับอย่างเช่นล่าสุดที่ไปมาก็คึกคักมากแฟนๆก็เต็มที่มากครับผมก็สนุกครับ
จำได้ไหมครั้งแรกที่เราไปกับแก๊งพี่เบฟเป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นเนี่ยเพราะเรา
ครับ
น่าจะเป็นน้องใหม่ที่สุดในแก๊ง
ใช่ครับ จริงๆตื่นเต้นทุกครั้งนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าครั้งแรกเลยอะก็จะมีความประหม่าค่อนข้างเยอะอยู่ครับผมแต่พอได้พวกพี่ๆที่เขาช่วยกันบิวอะครับรู้สึกว่า ทำทุกโชว์ออกมาเต็มที่ครับ
ความเตรียมตัวเตรียมพร้อมมันต้องเตรียมใจไปขนาดไหน จากการไปแฟนมีตแต่ละครั้ง
จริงๆ ในใจมุ้งมีอย่างเดียวเลยคืออยากให้แฟนๆที่มาดูสนุกครับผมก็รู้สึกว่าอยาก ให้เขากลับบ้านไปพร้อมกับแบบความทรงจำที่ดีที่มาหาเราอะครับ
แล้วอย่างเราอะความทรงจำที่ไปแต่ละที่เป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟัง
โอ้ จริงๆการต้อนรับของแต่ละที่มิวก็รู้สึกว่าแบบมันก็ได้เติมเต็มความรู้สึกที่ เราอาจจะเหนื่อยมาทั้งปีกับการถ่ายทำเงี้ยครับเหมือนพอได้เจอแฟนๆแล้วก็ มีกำลังใจในการแบบ พัฒนาตัวเองต่อๆไปครับผม
มันต้องเตรียมยังไงบ้างเพราะแต่ละที่ภาษากับวัฒนธรรมมันแตกต่างกันคนละทวีปเลยนะ
ครับผม ให้พูดจริงๆเลยคืออันหนึ่งเลยเรามีล่าม
อ่า
<laughs> ใช่ครับเรามีล่ามแล้วก็
เออ
เราก็อาจจะแบบ ไปถามพี่ล่ามนะครับว่าแบบ มีคำพูดที่น่ารักน่ารักคอยแนะนำผมไหมอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสิ่งที่ผม เตรียม
เออเออเออ
ส่วนใหญ่ครับ
เรียกว่าทำกันบ้าน
อืมอืมเออจริงๆมิ้วเหงาไหมเพราะทุกคนเขามีเป็นคู่หมดเลยนะ
ครับ
อุ้ย
อุ้ย
เราเป็นคนที่13นะ
เออ
จริงๆเหงาไหมเหรอครับจริงๆก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆมุกก็ตัวติดพี่ๆตลอดอย่างแบบถ้าทางโรงแรมที่ไปนอนนะครับมันเป็นห้องเชื่อมกันเขาก็จะเปิดห้องเชื่อมกัน
อ่า อ๋อ เออแต่คือเรานอนคนเดียว
ใช่ครับ ก็แล้วแต่สลับสลับวนๆนะครับก็คือไม่เคย
กล่องจุ่มเหรอลูก
อะไรนะครับ
กล่องจุ่มเหรอยังไง
ใช่ครับก็คือไม่เคยได้แบบอยู่เหงาเลยครับ
ไม่เหงา
อ่า
เพราะแบบ เขาเปิดห้องให้มันเชื่อมกันหมดเลย
อ่า
อยู่คนเดียวไม่เหงาแต่ว่ามี
จริง
partner น่าจะยิ่งไม่เหงากว่า
ๆเออเราติดใครมากที่สุด
อ๋อ
ใน12คนน่ะ
โห เลือกยากมากเลยอ่ะ
อ่ะเรื่องไม่ติดก็ได้ <laughs> มันติดยากอ่ะถ้าเรื่องไม่ติดมันน่าจะง่ายกว่า
อาจจะยากกว่าอาจจะยากกว่า
เอาติดใครที่สุดสนิทใครที่สุด
ถ้าอย่างช่วงไปทัวร์ก็อยู่กับพวกพี่เบนซ์พี่พลพี่ไมเคิล
เออ อ่าอ่าอ่าเออ
ครับผม ก็จะเป็นแก๊งที่ไปแบบกินข้าวเช้าอะไรอย่างงี้ด้วยกันครับเขาแก๊งนี้เขาตื่นเช้า
อ่า
ครับ
แล้วใครตื่นสายสุด
สลับกันตื่นสายเลยจริงๆจริงๆมันไม่ได้ตื่นสายครับมันจะเป็น feel แบบว่าเราจะ
อ่ะไม่ทัน breakfast นะ
อะไรนะครับ
ใครไม่ทัน breakfast
เยอะเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ครึ่งนึงเลยนะ
ใช่ครับคนมันเยอะ
เออ อ่า
เราก็จะมี จับฉลากกันว่า รอบนี้ใครจะแบบแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าหลังอะไรเงี้ยมันจะเป็นรอบๆจริงๆเขาไม่ได้ตื่นสายใช่
อ๋ออืม เออและในแก๊ง12คนใครเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support เราหมายถึงว่าดูแลเราเพราะเขามีประสบการณ์กับการ
อ๋อ
fan meet ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าทั้งจริงๆทุกคนนะครับทุกคนก็คอยแนะนำแต่ละเรื่อง
อืมอืมด้วยความที่พี่ไม่รู้จักทั้งหมด12คนหมายถึงว่าไม่ได้สนิทเราไปสนิทกับเขาคิดว่าใครเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยสุด
ครับผม ครับ
<laughs> คนไทยไปเรื่อย
เออ
พูดไปเรื่อย
เออ
ที่รู้สึกว่าเออจะนอนแต่เขาก็ยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยลูก พี่ว่ามันต้องมี
พูดไปเรื่อยเหรอ
จะใช่คนที่พี่ติ๋งคิดหรือเปล่าก่อนเออ
ไม่ใช่ภู
<laughs>
ใครบ้างมิวที่สัมผัสมาที่รู้สึกว่าเออพี่คนนี้เขาดูมี
เออ
energy อาจจะพูดในภาษาดีๆแต่ถ้าพูดในเออก็เป็นคนไทย
เออคนไทยคนหนึ่ง
พูดไปเรื่อยอะครับถ้าพูด
มันมีภาพในหัวพี่รู้หนูต้องเออ
เหมือน เออมันเหมือนภาพในหัวมาแล้วหัวเราะขนาดนี้
อืม ถ้าอย่างพี่เบนซ์พี่เบนซ์ก็จะพูดเก่ง
อ่า
อ่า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 
อ่าตามชื่อ
อ่ะเป็นหนึ่งละ
อ่าเบนซ์อ่ะอ่าพูดเก่งอายุเยอะด้วยอ่ะเบนซ์
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ่า
อะอย่าง พี่พาเวลก็จะชอบชวนคุยบนรถตู้แบบชวนคุยเวลาเรานั่งรถตู้อะไรเงี้ยก็ชวนคุยครับ
อ่า อ่าแล้วพี่ภูของพี่ล่ะ
พี่ภูพี่ภูบนรถตู้อาจจะนอน
นอน
อาจจะนอนอาจจะ
ว่าแล้ว
ใช่ครับ
ยังอาจจะยัง
เอออาจจะยัง
อาจจะยัง
<laughs>
เออ จริงๆเราต้องบู
ครับ
energy ไงเพื่อที่ให้รู้สึกว่ามันไม่อ่อมเพราะว่ามันเดินทางไกลกว่าจะไปถึงแล้วต้อง
อืม ก็ต้องหลับให้ได้ตอนกลางคืนครับซึ่งก็เป็นเรื่องยากนิดนึง
ซึ่งก็ต้องนั่งห่างนั่งห่างพาเวล
ซึ่งจะได้นอนซึ่งนั่งห่างพาเวลแต่ได้นอนกับเบน
<laughs> ก็น่าจะต้องนอนเยอะๆอะครับ
เออ เออ เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปมาเก๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะ
ไปมาเก๊ารอบนี้เหมือน เราเหมือน เรานัดกันแต่งตัวอยู่นะมาเก๊า
อ๋อมันมีธีมอ่ะ
ใช่ฮะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างใครเป็นคนเริ่มต้น
น่าจะ Airport Look ครับไม่มียังไม่ call กันกำลังปรึกษากันอยู่ครับผม
อ่า อ่าจริงๆเรามีนำเสนอมะ
ไม่มีครับ
ส่วนมากมิวจะมาในโทนดำไง
อ่าใช่อ่ะเดี๋ยวรอบนี้มุกเปลี่ยนให้รอดูเลย
เออ
Airport Look
เออ
เออจริงๆเรากังวล airport look ใครมากที่สุดที่มาเยอะมาเต็มแล้วก็ไม่บอกเพื่อน
เขาก็เต็มกันทุกคนนะฮะก็เลย
เออ ใครที่มันมาล้นก็ได้อะถ้ามันเต็มแล้วมันต้องมาล้นพี่ว่ามันต้องมี
ล้นเหรอครับ
ที่รู้สึกว่าพี่แค่ขึ้นเครื่องพี่มาขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม
ที่เราสัมผัสมาพูดได้พูดได้ไม่เป็นไร
ลำบากใจมากเลยอ่ะเออชุดมาชุดมา
พูดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปบอกกับแม่เธอได้เออเธอพูดมาก่อน พูดมาเออ มีใครที่รู้สึกว่าโอ้โห
เออ
โอ้โหนี่คือคำชมนะมันก็แต่งตัวดีอ่ะคำ
คำชมคำชม
พี่ว่ามีเสียงในหัวของหนูอยู่แล้วมิวที่มาโอ้โหพี่ขนาดนี้เลยเหรอครับอะไรเงี้ย
ชมตัวดี
เออ
พูดมาเลย
Airport Look อ่า
ที่ผ่านมา
ถ้าอย่าง อย่างพี่เบนซ์เขาก็แต่งตัวดี
อ่า
พี่นัทก็แต่งตัวมีแบบคาดแว่นอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ c เซสซอรี่เหรอ
ใช้อ c เซสซอรี่เยอะ
เอออ่ะพี่เบนก็เป็นยังไงพี่เบนก็เป็นไงชุดเขา
ครับ เขาจะมาแนวคุณชาย
ดูรวยใช่ไหมเขาดูรวย
เขาคุณชาย
อืม
ครับ
ใช่ไหมเออแล้วเราล่ะ เราอยู่ตรงไหนในสมการนี้ ต้นกลางปลาย
ผมน่าจะอยู่กลางๆกึ่งกึ่งปลาย
อ่าคือกลางไป
ไปบนหรือไปล่างลูก
ไป
<laughs> ไป
ไปไหนดี
ไปล่างคือไม่ดีใช่ไหม
ไม่เพราะว่ามิวมันจะเป็นเน้นใส่เสื้อดำไงเสื้อกล้ามดำกับกางเกงยีนดำใช่ไหม่
เออลุคเท่ๆลุคเทๆคูลๆใช่ไหม
อืม
เออ
ผมเน้นเอาจริงๆผมเน้นเท่ร้อนไม่เป็นไรก็
เออ เออ
แต่ครั้งหน้าจะพลิกแล้ว
ใช่
เราจะเปลี่ยนสีไหมนอกจากดำกับ
เออ
ได้ครับ
เออนอกจากดำจากเทาจะเป็นสีฉูดฉาดบ้างไหมหรือว่ายังไง
สีชมพูเลยก็ได้รอบนี้
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วนะ
พูดแล้วนะ
ได้
ปลายปีปลายเดือนนะจะไปมาเก๊าใช่ไหม
มาเก๊า
ใช่ครับ
อ่ะสีชมพูนะ
ไม่มาพี่ฟ้องสคบนะ
นะครับ
เอออ่ะปีหน้าเรามีผลงานอะไรบ้างที่เตรียมตัวไว้
<laughs> ผลงานนะครับจริงๆ ผลงานก็อาจจะมีไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือจะเป็นผลงานซีรีส์ก็อยากให้ ทุกคนติดตามอะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะครับ
เออ อ๋อมีคู่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มีคู่แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
พี่พูดก็ได้ว่าคู่คนไหนอุ๊ย คือเรามีเราจะมีซีรีส์ของเราแล้วที่จะมีไม่เหงาแล้วใช่ไหม
น่าจะไม่เหงาคิดว่าน่าจะไม่ได้มาเหงาเหงาแบบ
เออ
อ๋อนึกว่าจะ
นี้
ไม่ได้ว่า หนูไม่ได้หยุดหายใจดิลูกหนูก็เออ ไม่ได้มาคนเดียวแล้วมาเป็นแบบว่ามีคนคุยด้วยแล้ว
หนูอย่าเว้นเยอะลูก เออมี
ใช่ครับ
partner แล้วนะ
เออ ไม่ต้องมองพี่มอง พี่ทำอะไร
เราทำอะไรมองเฉย
อ่ะแสดงว่ามีมาแน่นอนคู่เรา
อืมอืมพูดได้ว่าไม่เหงาดีกว่าอ่าครับ
เอ อ
เขาเป็นคนยังไงนะ
ขาวๆตัวเล็ก มีผลงานอยู่ตอนนี้เอาไม่ใช่
เออ
อ่ะให้ฝากผลงานเราแล้วก็ฝากคู่ของเราที่มาปีหน้า
เออ
ก็ปีหน้านะครับสำหรับใครที่ รออยู่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ตค่ะอาจารย์ถ่าย